สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับเพจบ้านสวนธีรฟาร์มคือเก่านะครับ มื้อนี้เฮาก็จะพาทุกคนมาหาใส่เบ็ดคือเก่านั่นแหละครับ บัดนี้สิพามาใส่นำทุ้งนาเบิ่งนะครับ ว่าสิหมานคือจั่งใส่อยู่นำคลองบ่นะครับ เดี๋ยวไปถ้าติดตามกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เบ็ดดวงแรกเฮา อึ๊บ ครับ ติดครับ ดวงแรก เดี๋ยวไปเบิ่งดวงต่อไปด้วยครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ ไส้เดือน บ่ใหญ่ละ พอดีกับเบ็ดนะครับ เบ็ดน้อยนะครับ เบ็ดเบอร์ 8 เบอร์ 9 นะครับ ของผมใส่ นะครับพี่น้อง ไส้เดือนเฮา ขนาดบ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยนะครับ พอดีพอดีครับ ดวงเบ็ดนะครับ ให้กดดวงเบ็ดน้อยหนึ่ง เกี่ยวแล้วจะได้จังซี่นะครับ ก็ใส่เลยครับ นำไฮ่นาครับ นะครับ แล้วแล้วครับอันนี้ อาจจะบ่ได้เอาไปถ่ายหลายมุมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันหกนะครับ หญ้า หญ้านำไฮ่นาวางกล้องบ่ได้เลยนะครับ ปลาเข็งมาตอดนะครับ กี่ใส่เมื่อกี้คือจั่งช่วงได้ยินเสียงอยู่นี่นะครับ ที่ผมใส่ไป บนปลามันตอดมาตอดแล้วบ่ครับ นี่ครับ นี่ปลาครับพี่น้อง ปลาดึงครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง มันติดบ่ เมื่อกี้มันดึงนะครับ บ่ติดนะครับ เดี๋ยวไปใส่รางต่อไปกันครับ เอาเด้อพี่น้อง บัดนี้หลังจากที่เราใส่เบ็ดแล้วๆ นะครับ เดี๋ยวเราถ้ามาลุ้นกันตอนค่ำนะครับ ว่าเราสิได้ปลาบ่นะครับ เดี๋ยวถ้าไปลุ้นพร้อมๆ กันนะครับ เอาพี่น้อง โอ้ ดวงนี้ถืกแล้วครับ นี่ครับ ปลาค่อน้อยนะครับ ตัวน้อยนะครับ นี่ นี่ครับ กินเต็มๆ ปากเต็มๆ คำเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นกันตอนแลงนะครับ เดี๋ยวขอตัวปลดปลาก่อนครับผม เอาละครับพี่น้อง ปลาติดเบ็ดแล้วเด้อครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับ บ่ฮู้ว่าจะอยู่บ่นะครับ จะอยู่อยู่นะครับ แบบนี้ โอ้ย นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ปลาดุกเฮา หมอคล้อง เอ้า หมอคล้องถืกอยู่ครับ โอ้ย ปลาเสี่ยมปลานี่ละมั้งครับ กินเหยื่อเล่น นี่ครับ ปลาเสี่ยม ตัวงามๆ นะครับ ติดอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยนะครับ ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสองนะครับ ได้ยังสีก็ยังพอไข่อยู่นะครับพี่น้อง ตัวที่สองของเฮาปลาดุกนะครับ ปลาเสี่ยมตัวหนึ่งนะครับ ปูตัวหนึ่งนะครับ พอได้กินนะครับพี่น้อง ติดอีกแล้วครับ พี่น้องครับ ปลาดุกน้อยนะครับ ตัวน้อยๆ เลยนะครับ ส่ำปูส่ำ 2 นิ้วนะครับ พอดีเอาแต้มไปเติมกันนะครับ ปลาดุกน้อยนะครับ ติดอีกแล้วครับ หลังจากได้ปลาดุกหลังเมื่อกี้นะครับ หลังต่อมาเป็นปลาเข็งนะครับ นี่ครับ ใส่กำลังพอดีนะครับ บ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ ใส่สวยๆ นะครับ นี่ครับ ติดอีกแล้วครับ ปลาค่อน้อยครับ กินจำเลยครับ เต็มปากเต็มคำครับ ยังได้ก็บ่หลุดครับนี่ พี่น้องครับ เบิ่งครับ ปลาไหลครับ รอบสุดท้ายนี่สิกลับแล้วนะครับ ปลาก็ถือว่าได้อยู่นะครับ แต่อาจจะบ่ได้หลายพอปานใดนะครับ พอกินนะครับ ได้ปูสองตัวนะครับ ปลาดุกสามสี่ตัวนะครับ แต่ว่ามีตัวน้อยๆ นะครับ นี่นะครับ ยังเป็นๆ อยู่ครับ บ่ทันได้ตายเลยครับ ปลาไหล นี่ครับ ลงถุงไป นี่นะครับ ปลาที่ได้คืนนี้นะครับ จะปลาน้อยๆ ครับ มีแต่ปูนะครับ ใหญ่สองตัว เดี๋ยวถ้าลุ้นช่วงเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบดึกก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ติดแล้วครับ ตัวหนึ่ง ว่าบ่ทันได้จบอยู่ครับ โอ้ มันหมานครับ ปลาหยังเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องปลากันเด้อบัดนี้ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกเฮา สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ หลังจากที่เฮาใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนครับ วันนี้เฮาจะพามายามนะครับ ได้แล้วนะครับ ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพามายามสองสามหลังอยู่แถวนี้นะครับ เป็นเหยื่อเขียดกับเหยื่อไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นๆ พร้อมกันครับ นี่ครับพี่น้อง มาลุ้นตัวนี้พร้อมๆ กันนะครับ มันสิอยู่บ่ครับ เบิ่งคันเบ็ดครับ คันเบ็ดจมลงไปจั่งซี้เลยนะครับ โอ้ บ่อยู่แล้วครับ เกาะว่าซั่นครับ บ่อยู่แล้วนะครับ ปลาไหลมากินบ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ จมลงไป ว่าซั่นก็ปลาค่อใหญ่เลยครับ เพราะเป็นเหยื่อเขียดนะครับหม่องนี้ แล้วก็หลังพุ้นนะครับ หลังพุ้นบ่ถืกนะครับ ตั้งอยู่เชิงพุ้นนะครับ ตักไปก่อนนะครับ แล้วก็หลังนี้ หลังนี้จมสามรอบเด้อครับ เมื่อคืนมายามก็จมไปสองรอบนะครับ ผมว่าน่าสิบ่ถืกดอกตัวนี้ เพราะเมื่อคืนก็จมครับ นี่ครับ บ่ถืกนะครับ หลุดอีกแล้ว รอบที่สามนะครับ อยู่หม่องนี้นะครับ จมจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวไปเอาเบ็ดตัวพุ้นก่อนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ตอนนี้ก็สิเหลือพวกไส้น้ำนานะครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนทั้งหมด มีเหยื่อปูอยู่ครับสองหลังครับ เพราะว่าจับได้เมื่อคืนก็เลยลองใส่เบิ่งนะครับ เพื่อคือฟลุกถืกปลาค่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆ กันนะครับ บ่มีตัวใดถืกนะ เอ้า ตัวนี้มีฮอยดึงครับ ตัวนี้ถืกอยู่นะครับ แต่สิเป็นปลาหยัง นี่ปลาเข็งน้อยนะครับ เดี๋ยวมาเติมกันนะครับ กับปลาดุกเฮา นี่นะครับ ได้เพิ่มมาแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง เกี่ยวว่าซั่น โอ้ย ดีแต่มันกินลึกนะครับ ถ้าแต่มันหลุดนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากเฮายามเบ็ดมาแล้วนี่ครับ ได้ปลาดุกสองตัว แล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เช้านี้ก็ได้ส่ำนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ